สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีเปลี่ยนโช้คหลัง nmax นะครับตัวนี้155 ซีซีนะครับตัวนี้ ลูกค้าสั่งโช้ค ให้ที่ร้านสั่งโช้คให้นะครับวันนี้จะ เปลี่ยนโช้คนะครับนี่ประมาณนี้ที่ลูกค้าเขามาเปลี่ยนโช้คเนี่ยมันงอนะครับทุกคน เห็นไหม งอเลย เมื่อวานลูกค้าเขามาให้ผมเปลี่ยนอันนึงนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่รุ่นของมันนะครับคนละรุ่นก็เลย วันนี้สั่งมาใหม่นะครับอันนี้ ตัวนี้นะครับเราไม่ต้องไปถอด ชุดสีนะครับเราแค่ถอดท่อออกอย่างเดียวนะครับทุกคน ผมถอดท่อออกอย่างเดียวนะถอดท่อไอเสียออกใช่ไหม แล้วก็เราเอาปัจเจเบอร์14นะครับแล้วก็พันที่นี่นะครับอยู่ฝั่งขวานะครับถ้าเราอยู่บนรถ ถอดง่ายนะครับตัวนี้แต่ว่าอีกฝั่งนึงผมยังไม่ถอดนะครับ ฝั่งนี้ก็แตกเหมือนกันนะแต่ว่าฝั่งนี้ไม่งองอนิดนึง ผมยังไม่ได้ถอดนะครับโอเคตามนี้นะครับ เปลี่ยนง่ายนะครับ